เรื่องดีๆมีไว้แชร์ ร่วมแชร์โดย ศูนย์เต้านม โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา โทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
อาการของการที่ผิวหนังเนี่ยบริเวณเต้านมมีลักษณะเปลี่ยนแปลงไป เช่นมีแผลเรื้อรังรักษาไม่หาย หรือว่ามีผื่นเรื้อรังรักษาไม่หายเนี่ยเป็นอาการสำคัญอย่างหนึ่งของโรคมะเร็งเต้านม ถ้าเราสังเกตว่าปกติเนี่ยคนปกติถ้ามีแผลหรือว่ามีผื่นไม่เกินหนึ่งสัปดาห์หรือสองสัปดาห์เนี่ยแผลหรือผื่นนั้นเนี่ยควรจะมีอาการที่ดีขึ้นลดขนาดลงหรือว่าใกล้เคียงกับผิวหนังเดิม หลังจากการรักษาแต่ถ้าเรามาพบแพทย์แล้วพบว่าแผลนั้นเนี่ยหรือผื่นนั้นเนี่ยรักษาเท่าไหร่ก็ไม่หายไม่ดีขึ้นหรือมีขนาดใหญ่ขึ้นขยายอาการมากขึ้นเนี่ยก็ต้องสงสัยว่ามีโอกาสมีโอกาสที่จะมีเซลล์มะเร็งเนี่ยซ่อนอยู่ในผื่นหรือแผลนั้นปกติแพทย์จะทำการสะกิดเอาเนื้อบริเวณแผลหรือตรงขอบแผลเนี่ยไปตรวจดูว่ามีเซลล์มะเร็งซ่อนอยู่หรือเปล่านะครับ
เรื่องดีๆมีไว้แชร์ ร่วมแชร์โดย นายแพทย์ฐาปนัสม์ ลิขิตมาศกุล ศัลยแพทย์เต้านม ศูนย์เต้านม โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา โทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า